ดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตกับเกม Ash Echoes ก็สำหรับเกมเกมนี้เพื่อนๆบางส่วนก็น่าจะได้รับชมจากที่ผมนั้น live stream ตอนเซิร์ฟเปิดไปแล้ว ตอนที่ไลฟ์เนี่ยโหพูดคุยกันสนุกมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเพราะว่ายอดคนดูเนี่ยเยอะมากๆ ตอนนี้ก็มียอดวิวรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ติดตามช่องออโต้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ว่างหรือยังไม่ได้สะดวกดู live stream ในคลิปคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ครับว่าเราควรสุ่มหาตัวละครตัวไหนดี และระบบเกมคร่าวๆนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวในอนาคตผมจะมีทำคลิปไกด์โดยละเอียดของแต่ละทีมของแต่ละตัวละครมาให้ด้วย ในคลิปนี้อยากจะเป็นการปูพื้นฐานให้กับเพื่อนๆก่อนครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหม งั้นไปลุยกันเลยสำหรับเกม Ash Echoes ก็จะเป็นแนว เอส อาร์ พี จี ครับ ให้เพื่อนๆนั้นสุ่มกาชาหรือว่าปั้นตัวละครหรือว่าทำการจัดทีมเพื่อที่จะไปป้องกันฐานของเราครับ ในณตอนนี้มีตู้หนึ่งที่เพิ่งมาเป็นตู้ limit ล่าสุดเลยครับ ผมเรียกว่าน้องหญิง น้องหญิงเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ สามารถที่จะ summon โดรน summon อะไรต่างๆ มาเคลียร์มอนมาจัดการมอนได้ ผมเลยทำการสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูเลยครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าหาจริงๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าน้องหญิงนั้นจะมาหาผมในอีกไม่ช้านี้นะฮะ นี่ครับน้องหญิงครับ <laughs> น้อง น้องหญิง ใคร น้องหญิง น้องหญิงบ้านไหน <laughs> บ้านไทรทองหรือเปล่า โอ้โห ผมอะหลุด rate ทุกเกมเลยอะตอนตอนเนี้ย <laughs> ทำไมหน้าน้องหญิงผมเปลี่ยนไป โอ้ ไม่เป็นไรมาเล่นในโหมดทดลองให้ดูก็ได้ โอ้โห เศร้าใจอะ กะจะรีวิวน้องหญิงแล้วอะ
動かすのは久しぶりだよ。
อ่ะนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละคร limited ที่กำลัง rate up อยู่ในนั้นตอนนี้เลย และผมเชียร์ให้เปิดมากๆ เพราะว่าตัวของน้องหญิงอ่ะจะเป็นตัวละครที่ช่วยทีมเราได้อย่างแบบเก่ง ผมใช้คำว่าเก่งเลย เป็นตัวละครระดับ top tier ด้วยครับ ตัวน้องหญิงจะมีความสามารถในการที่จะ summon โดรนออกมา แล้วพอ summon ออกมาเนี่ยก็จะเคลียร์มอนรอบๆได้ดีมากๆ ในแง่ของการที่เรานั้นต้องเล่นเกมประเภทแบบการกันฐานน่ะ แล้วมอนน่ะ โอ้โห มันเข้ามาทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวละครอย่างน้องหญิงที่ที่แบบทำ damage ได้รุนแรงเนี่ย ก็เลยคุ้มค่าในการเปิดหา ซึ่งในเกมเกมนี้มันก็จะมี comp ต่างๆครับ เดี๋ยวไอ้เรื่อง comp ต่างๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยออกไปเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกให้ เอาเป็นว่าเราอะต้องจัดทีมให้มีตัวแท้ง แล้วก็มีตัว heal หรือว่าเป็นตัว buff นะครับ แล้วก็มีตัว damage เพื่อที่เรานั้นจะสามารถที่จะประคองฐานของเราได้ แล้วก็ประคองตัวของตัวละครด้วยนะครับ ที่มันต้องไปต่อสู้กับมอน ซึ่งฐานเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะกด skill นะครับ เพื่อให้ใช้ skill เสาแล้วก็คอย buff หรือว่าคอยทำ damage ใส่มอนนี้ได้เหมือนกัน หลักๆเกมเนี้ยก็คือจะเน้นไปที่การ auto เลย สามารถที่ auto แล้วก็เราเลือกกดจังหวะ skill ของฐานเนี่ยเป็น
風の行く方へ。
ในแต่ละจังหวะของแต่ละคนนะครับ คือเกมแนวๆเนี้ยมันหลักๆมันขึ้นอยู่กับมอนที่เราเจอแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย
これでも食ら
แต่เอาเป็นว่าจากที่ผมได้ลองเล่นมานะ
え。やった。今回の大金は予想より楽だったね。
เฮ้ย auto เกมนี้เก่งเลย แล้วก็ auto เกมนี้ใช้คำว่าฉลาดอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเลือกที่จะกัก skill ไว้ใช้ในจังหวะที่สำคัญไม่ได้แบบใช้
光のもとにあるまね。
skill แบบมั่วซั่ว อันนี้ก็เลยเชียร์ว่าใครที่เป็นสาย
勝負しようってのかい。
auto แล้วก็ชอบเล่นแบบเกมแนวกันฐานแบบนี้ เกมนี้น่าโหลดมาเล่นมากๆ
まだ
และอย่าลืมสุ่มหาน้องหญิง ขอให้ดวงของคุณนั้นไม่เป็นแบบน้องหญิงของผม <laughs> ประเด็นคือผมได้ตัวซ้ำด้วยนะ ได้ไซลอสอ่ะ
上昇優勝でした。
ได้ตัวเดิมอ่ะ เออ เศร้าใจอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะฟาร์มเพชรนะครับ หาเพชรไปเปิดน้องหญิงเพิ่ม แล้วเกมเกมนี้ควรเปิดหาตัวละครตัวไหนบ้างครับ ให้เพื่อนๆดูตามภาพภาพนี้เลยครับ tier list นี้ คือมันจะมีตัวละครประเภท damage นะครับ มี special ที่เก่งตามสถานการณ์ที่เหมาะสม หรือจัดทีมที่เหมาะสม แล้วก็มีตัวละครประเภท debuff นะครับ หรือเป็นตัวละคร buff แล้วก็มีตัวละครประเภท survival ที่ช่วยให้เรานั้นเอาตัวรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าถามว่าเชียร์หาเปิดตัวไหนเชียร์แถวต้นๆไว้ก่อนเลย เพราะแถวต้นๆน่ะเป็นตัวละครที่เก่งจริงๆ อย่างน้องหญิงของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะล่าเอาออกมาจากตู้กาชาให้ได้เลย ตัวข้างกันครับไซลอสตัวที่ผมเล่นอยู่เก่งมาก เก่งทั้ง damage เดี่ยว เก่งทั้ง damage หมู่ คือเจอมอนได้หลากหลายสถานการณ์เลยอ่ะได้ตัวนี้มาก็คุ้มค่าเหมือนกัน หรือถ้าเกิดเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ถัดมาตัวที่สามนะ ก็คือรอเร็ว รอเร็วเนี่ยก็จะเหมาะกับทีมประเภทแบบสายพิษ ถัดมาตัวละครตัวที่สี่ครับ ลูกตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน ก็เชียร์ว่าเปิดหามาได้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าควรมีทุก ไอ ดี ย้ำว่าทุก ไอ ดี เพราะว่าใน meta ของเซิร์ฟนอกครับในปัจจุบันน่ะตัวละครตัวนี้ยังติด top tier อยู่เลย นั่นก็คือเฟรด้าครับ ตัวนี้ถ้าสุ่มหาได้โคตรคุ้ม ถ้าสุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีวิธีที่จะกระชากเฟด้าออกมาให้มาอยู่ใน ไอ ดี ของคุณนะครับ แล้วก็ถัดไปในเรื่องของแบบตัว Survival เนาะสองตัวสุดท้ายผมก็เชียร์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องโลลิตัวเล็กๆ หรืออีกหนึ่งตัวละครที่เป็นรูปพี่เชอร์นะครับ <laughs> เราจะเรียกพี่เชอร์อะไรก็ได้เพราะว่าพี่เชอร์เขาเป็นพรีเซนเตอร์อ่าตัวละครตัวนี้โอ้โหแทงได้โยยุมอนได้ คือสามารถที่ control กลาง barrier ได้ครับเชียร์เลยครับไอ้พวกตัวละครแถวด้านบนน่ะเปิดหามาโลดแล้วเกมเกมนี้มีอะไรที่เราควรรู้บ้างครับ ก็หลักๆเราจะเน้นการลุย dungeon แล้วก็กันป้อมอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆในแต่ละด่านก็จะมีมอนที่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับรวมถึงเราจะมีการอัพ status ตัวละครด้วย เกมเนี้ยอย่างที่บอกคือ เอ ไอ อะฉลาด เวลาเราจัดทีมอะเราสามารถที่จะ auto จัดทีมได้ หรือ auto ที่จะเลือกการเลือก status ต่างๆ หรือว่าของสวมใส่ต่างๆนะครับที่มันเหมาะสมกับตัวละครตัวนั้น ในเกมอะก็จะมีการจัดทีม แล้วก็จะมีการเลือกการ์ดใช่ไหมครับ การ์ดก็จะส่งเสริมตัวละคร แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็น main หลักด้วย อย่างเช่นของผมเนี่ยเห็นปะมันจะมีตัวหลักของผมแล้วก็อีกสองตัวละครนะครับก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นทีมทีมนี้ให้ดูก่อนละกัน เวลาผมเลือกจัดทีม ผมก็จะเลือกตัว อย่างเฟด้าก่อนเลย เราต้องการตัว buff นะครับที่เอามาเป็นแบบคอยช่วย boost ทีมเสริมทีม แล้วก็ผมนั้นก็จะมีอีกหนึ่งไอเดียก็คือเกมเกมเนี้ยเรา add เพื่อนกันไว้เยอะๆได้เลยครับเพราะว่าเราสามารถที่ยืมเพื่อนได้โหแบบเกือบทุกด่านเลยแต่แต่แต่ถ้าได้เล่นมานี่จะแทบแทบจะทุกด่านเลยมั้งครับ
共同作業ね。
เพราะว่าเราสามารถที่จะหาตัวละครที่แตกต่างจากเราหรือตัวละครที่เราไม่มีอ่ะมาช่วยในหน้าที่นั้นๆได้ อย่างทีมที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นเป็นเฟด้า buff ใช่ไหมแล้วผมยืมตัวพี่เชอร์นะครับมาเป็นตัวแท้งยืมจากเพื่อนมา แล้วทีเนี้ยผมก็จะมีตัว damage ที่ผมมาสุ่มได้ก็คือตัวของไซรอสนั่นเอง สุ่มได้ซ้ำด้วย <laughs> เศร้าใจ <laughs> อ่ะเนี่ยเห็นปะมันจะมีการจัดทีมอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถจัดทีมได้ สี่ ตัวละคร เราจะเลือกตัวละครไหนลงไปก็ได้ จะเอาตัวละครของเพื่อนก็ได้นะครับ เชียร์ว่า add เพื่อนไว้เยอะๆ ยิ่งมีเพื่อนเยอะเรายิ่งแบบเลือกสถานการณ์การยืมตัวได้เยอะครับ และยิ่งเพื่อนเก่งๆเนี่ยยิ่งดีมากๆเลยก็เอามาแบก ไอ ดี เราหรือเราก็ไปแบก ไอ ดี เพื่อนก็ได้เหมือนกันครับเนี่ยแล้วผมก็จะมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ที่เป็นแบบว่ากึ่งๆ support ด้วย ก็คือเป็นตัวของน้อง ที่สามารถใช้ลมพัดใส่มอนได้ อันนี้เห็นปะตัวละครที่ผมยืมมานะครับ พี่เชอร์ก็จะทำการแบบกางโล่นะครับ สามารถที่จะแทงรับ damage ได้ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะมีการยั่วยุมอนด้วย เนี่ยอย่างเฟด้าก็ทำหน้าที่ในการ buff ทีมไปครับผม นี่นี่ตัว damage ของผมไซรอนครับก็ทำการตบบอส เออในแต่ละด่านเนี่ยมันมันจะมี การจัดทีมที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าบางด่านบางทีเราเจอบอส มันจะมีบางตัวละครที่เก่งเรื่องการเจอบอส กับบางตัวที่เก่งเรื่องการเจอมอนหมู่ หรือบางตัวที่แบบเก่งทั้งหลากหลายทั้งสองสถานการณ์เลย ให้เพื่อนๆน่ะเลือกดูตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ด่านแต่ละด่านอ่ะมันจะมีพวกแบบสภาวะทางอากาศที่ช่วยเราด้วย รวมถึงเรื่อง combo ก็จะมีหลายแบบ อย่างบางคนก็ชอบเล่น combo เป็นน้ำผสมกับสายฟ้าใช่ไหมให้มอนมันติดแบบช็อตติดกระตุกแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ มันมีไอเดียที่หลากหลาย คือในคลิปคลิปนี้ผมมาตั้งใจว่าอยากจะให้เป็นเหมือนกับรีวิวโดยคร่าวๆก่อน เพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะยังไม่ได้รู้จักเกมเกมนี้นะครับ อยากให้ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยได้รู้จักโดยคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปตามมาที่เป็นคลิปเจาะลึกโดยละเอียดให้ มันจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อยๆปูพื้นฐานไปเรื่อยๆ รวมถึงค่อยๆ advance จนคุณนั้นเทพและเก่งในเกมเกมนี้นั่นเองครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกด skill ฐานด้วยนะ skill ฐานเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลือก buff ตามสถานการณ์ที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์นั้นๆได้เลยอ่ะอย่างตอนเนี้ยผมกำลังจะล้มบอสไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ทำการ buff ทำการอัดไปเลย เพื่อนๆจะเล่นมือก็ได้ หรือจะปล่อย auto ก็ได้ แล้วแต่ความชอบ หลักๆอ่ะเล่นเกมเนี้ยผมเน้นการ auto เลย เพราะเป็นการ auto ที่มันมาก แล้วก็เราเน้นการแบบจัดทีมอ่ะ ถ้าเกิดจัดทีมดีครับ ยังไงก็สามารถที่จะผ่านได้ อ่ะอย่างตอนนี้นะครับผมบอสใกล้จะตายแล้ว เป็นไงล่ะ ไซรอสปลดดาวผมตึงขนาดไหนถามใจเธอดู เฮ้ยแต่ตัวเนี้ยเก่งจริง ใครที่สุ่มได้ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องเศร้าใจไป ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ ผมได้ไซรอสมาก็แบก ไอ ดี ได้ก็ชอบเลย อ่าดีครับใกล้ละใกล้ละใกล้ตุยละใกล้ตุยละ สู้ๆทีมเราสู้ๆครับผม ทั้งหน้าที่การ buff นะครับ การแบบเอาพัดลมมาเป่า <laughs> ตั้งการตบบอลอ่าเดี๋ยวครับจบคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อย คือคอนเทนต์แต่ละด่านอ่ะมันจะมีกำหนดอยู่นะว่าคุณต้องผ่านด่านนี้อ่าใน สิบ นาทีนะครับ คุณต้องสามารถที่จะป้องกันเสา terminal ของเราได้ แล้วคุณก็ต้องสามารถที่จะเอาชนะมอนได้ด้วย เล่นไปเรื่อยๆ เริ่มไม่ไหวละ มอนเริ่มตีเราหนักมากกันฐานไม่อยู่ทำยังไงดี ในเกมเกมนี้จะมีระบบเขาวงกตครับ ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยจะช่วยทำให้ตัวละครของเรานั้นมีค่า status ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราเลยควรที่จะเอาตัวละครมาลงเขาวงกตนั่นเองครับ แล้วทำการอัปเกรด status ของเรานั้นไปเรื่อยๆ แล้วคุณเลือก status ที่เหมาะสมกับตัวละครตัวนั้น เช่นตัวไหนเป็นสาย damage ก็ buff แล้วก็เลือกอัพให้มันเหมาะสำหรับสาย damage นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีเจาะลึกไกด์แต่ละตัวให้นะ อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลงโหมดโหมดนี้ได้ และเพื่อนๆอย่าลืมอัพการ์ดด้วยนะ เพราะว่าการ์ดเนี่ยก็ส่งผลต่อ skill effect นะครับที่จะไปเสริมทีมของเรา แล้วก็ส่งผลต่อค่า status ของทีมของเราด้วยเหมือนกันนะ อันนี้เช่นการ์ดการ์ดนี้นะครับ เห็นปะว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการลดความเสียหายครับ อ่า ยังไงก็หาการ์ดดีๆมาใช้ด้วย เดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำการ์ดแล้วกันเนาะว่าการ์ดตัวไหนที่หลายๆคนเขานิยมใช้กัน อีกหนึ่งเรื่องสำคัญการดอกจันไว้ หนึ่งร้อย ล้านดวงสำคัญมากๆการ add เพื่อนครับ เพื่อนๆ add ผมได้เลย หรือเพื่อนๆอยากให้ผม add ไป หรือคุณจะ add ผมมาก็ได้ และยืมตัวละครกัน <laughs> มันช่วยได้เยอะจริงๆนะ เพราะว่าบางด่านอะไอ้ที่ตัวแทงเราแทงไม่ไหวไปยืมเพื่อนมาเฮ้ยผ่านได้ เฮ้ยบางด่านอะตัว damage เราไม่ได้มีตัวตีบูดีๆอะไปยืมเพื่อนมาเฮ้ยผ่านได้ เฮ้ยบางด่านไม่มีตัวตีบอสอะยืมมาเฮ้ยผ่านได้ เฮ้ยบางทีขาดตัว buff อะเออยืมมาได้ครับ เชียร์เลย add เพื่อนกัน เพื่อนๆที่ลองโหลดเกมนี้มาเล่นและสนุกและเพลินและและชอบและเราอยากจะอัปเกรดตัวเองจากสายฟรีไปเป็นสายเปย์หรือว่าเป็นสายงบน้อยนะครับ มีแพ็คที่ผมแนะนำมากๆก็คือแพ็คนี้ครับแพ็คสามสิบเก้าบาท คุณเอาแพ็คนี้มาก่อนเลยมันโคตรถูกเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้น้องเฟรด้ามา ผมมาสุ่มไม่ได้ ผมเลยต้องมาดึงออกมาจากแพ็คนี้แหละครับ พอได้ตัวมาโหเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วเป็นตัวระดับ top tier ด้วยแถมใช้งานได้ยาวๆครับ อันนี้ห้ามพลาดนะ แล้วก็จะมีแพ็คอื่นๆนะครับที่แนะนำเหมือนกันอย่างเช่นแพ็คสามร้อยเก้าสิบ บาท แพ็คแพ็คนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาเพื่อนๆจะได้รับคริสตัลมาหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แล้วไอ้คริสตัลหนึ่งร้อยห้าสิบอะเพื่อนๆสามารถเอาไปแลกกับไอ้ตั๋วด้านซ้ายมือของเราได้ตัวตัวนี้ ซึ่งตัวตัวเนี้ยมันจะรับประกันการได้ตัวละครระดับ หก ดาวนั่นเอง คุ้มและถูกมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งแพ็คที่เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะเปย์ได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีงบเพิ่มเติมขึ้นมาแพ็ค หนึ่งพัน แพ็คแพ็คนี้ก็เอาไปสุ่มหาตัวละคร แล้วก็มีของต่างๆให้ด้วยครับ คุ้มค่ามากๆเหมือนกัน และนอกจากที่เรานั้นต้องทำ quest รายวันในทุกๆวันอยู่แล้ว คุณอย่าลืมมา login รายวันด้วยนะครับ มีแจกตั๋วสุ่มกาชาเหมือนกันเลย คุ้มมากๆ ใครที่แบบดวงดีนี่สุ่มได้ตัวที่แบบตัวเองต้องการหรือออกไว เฮ้ย โอ้โห เนี่ยแหละ เอาแบบมาเสริมทีมเสริมทัพของคุณได้เลยนะครับ คนที่ login รายวันก็จะมีตั๋วเพิ่มเติมเนาะ หรือว่านี่ครับจะมีการที่เราแบบไปเช็คอินรับของต่างๆ อ่ะ อันนี้ก็แนะนำ โอเค สุดท้ายนี้เรามาสรุปท้ายคลิปกันครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ลองเล่น เพราะมันเพลินจริงๆ ไม่เชื่อคุณลองถามคนที่เขาโหลดมาเล่นก็ได้ ติดแบบติดกันงอมแงมเลย คือผมอ่ะมีทั้งแบบเล่นทั้งบน PC แล้วมีทั้งเล่นในมือถือนะครับ ขนาดไปนั่งกินตี๋น้อยไปนั่งกินบุฟเฟ่ผมก็ยังนั่ง auto นั่งกดเกมเกมเนี้ยไปด้วยเพราะมันเพลินจริงๆ หรือในช่วงที่แบบว่างปุ๊บอ่ะเปิดในมือถือเล่นปั๊บเลยนะครับ มันสามารถที่ cross กันได้ คือ ไอ ดี ของเราอ่ะเพื่อนๆจะ login ผ่านใน PC หรือจะ login ผ่านในมือถือก็ได้นะครับ มันเล่นต่อกันไปได้เรื่อยๆ ยิ่งใครไปเล่นแบบสายมือถืออ่ะโอ้โห ว่างตอนไหนก็กดตอนนั้นได้เลยนะครับ อันนี้คือเชียร์ให้ลองโหลดมาเล่นจริงเพราะมันสนุกมากๆ เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้เราปู basic คร่าวๆกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เพื่อนๆเตรียมรับข้อมูลแบบ เจาะลึกจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ข้อมูลแน่นๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มลงลึกแล้วว่าทีมทีมไหนมันบิ้วกันยังไง แล้วก็ทีมทีมไหนมันต้องเอ่อเล่นตัวไหนกันบ้างนะครับ combo แต่ละ combo อันไหน work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้า ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมในคลิปคลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณในทุกการรับชมมากๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย